พทนะคะคลายล็อกบินโดรนทุกประเภททั่วประเทศภายใต้เงื่อนไขพื้นที่ห้ามบินตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.ออกประกาศฉบับที่สี่อนุญาตให้ทำการบินหรือว่าปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือว่าโดรนทุกประเภทได้ภายใต้เงื่อนไขพื้นที่ห้ามบินตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากได้ขอความร่วมมืองดบินในช่วงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาตามที่หน่วยงานด้านความมั่นคงขอความร่วมมือเพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ต่างๆซึ่งการอนุญาตบินครั้งนี้มีเงื่อนไขสำคัญก็คือโดรนทุกประเภทสามารถทำการบินได้ยกเว้นพื้นที่ที่มีการกำหนดตามประกาศจังหวัดชายแดนที่ประกาศกฎอัยการศึกหรือมีกองกำลังปฏิบัติการภาคพื้นเช่นสระแก้วตราดบุรีรัมย์ศรีสะเกษจันทบุรีสุรินทร์และอุบลราชธานีอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองจังหวัดระยองรัศมี เก้า กิโลเมตรรอบสนามบินและจุดขึ้นลงอากาศยานและพื้นที่ที่เป็นพื้นที่หน่วยงานด้านความมั่นคงประกาศเป็นการเฉพาะเพิ่มเติมซึ่งผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบพื้นที่ที่อนุญาตได้ที่แอปพลิเคชัน ยู เอ เอส Portal นะคะซึ่งผู้อำนวยการกทพ.ย้ำบอกว่าพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอแนะจากผู้ใช้งานเพื่อนำไปพัฒนาระบบการขึ้นทะเบียนและก็การขออนุญาตบินเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายโดรนโดยเฉพาะโดรนเพื่อการเกษตรนั้นมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้งานมากขึ้นพร้อมทั้งขอความร่วมมือให้ผู้ใช้งานโดรนเกษตรทุกรายขึ้นทะเบียนโดรนและผู้บังคับในระบบ ยู เอ เอส Portal เรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนผ่านระเบียบกฎหมายในอนาคตค่ะ